เขาให้สิทธิประโยชน์ภาษีว่าปลอดภาษีนำเข้าไม่ต้องเสียอากรนำเข้า นะครับก็ของจากจีนก็เข้ามาไทยโดยไม่เสียภาษี
อย่างเราถูกไหมครับเราคาดหวังว่าแว่นอันนึง
เออเออ
สักสมัยแต่ก่อนเราซื้อสัก200-300เราก็ว่ามันถูก
เออเออ
ไม่ได้ว่ารู้สึกว่ามันแพง
เออ
แต่อะไรที่ทำให้สินค้าพวกนี้มันถูกลงได้มันเป็นที่
ขนาดนี้
มันเป็นที่กระบวนการหรือช่องทางการจัดจำหน่ายหรือไม่หรือว่า
เออ
อะไรครับอาจารย์
ก็มันมีหลายสาเหตุเลยที่ทำไมสินค้าจีนถึงราคาต่ำมากนะครับแล้วผมยกตัวอย่างกรณี เอาว่าเป็นคำพูดเป็นคำกล่าวของคุณตินแล้วกันคุณตินวุ้นกลิ่นหอมเนาะนายกสมาคมการค้าดิจิทัลไทยเนี่ยก็ได้สรุปมาว่ามันมีเรื่องของนิคมอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมพอประเทศจีนเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยแรงงานเนี่ยก็อยู่ในนิคม นะครับแล้วเขาก็มีอาหารให้มีที่อยู่ให้ นะครับแล้วก็มีสิ่งบันเทิงให้นะครบถ้วนคือว่าไม่ต้องออกไปไหนอยู่ในนั้นเลยนะครับตื่นขึ้นมาก็ทำงานที่โรงงานได้เลยโดยไม่ต้องเดินทางนะก็อยู่ในนั้นแหละนะอยู่ในนั้นแหละเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดต้นทุนค่าขนส่งก็ถูกเพราะไม่ต้องเดินทางก็อยู่ในนั้นแหละนะครับมีนอกจากนั้นยังมี
อืม
cross border park ด้วยนะครับ cross border park นี่ยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมุติว่าบริษัทกเนี่ยขายรองเท้ากีฬา บริษัทขอขายเสื้อกีฬามันกีฬาเหมือนกันเนี่ยกขายรองเท้าขอขายเสื้อกีฬาเหมือนกันเพราะฉะนั้น ส่งก็รวมกันซะ ส่งไปทีเดียวก็เอาเสื้อมันจะมีคนกลางนะรัฐบาลจีนก็จะเป็นคนกลางให้ เชื่อมระหว่างบริษัทกกับบริษัทขอแล้วก็จัดส่งไปพร้อมกันในคราวเดียว อย่างเงี้ยมันก็ทำให้ต้นทุนค่าขนส่งมันลดต่ำลงอันนี้ก็เป็นกรณีหนึ่งในการที่ว่าทำไม สินค้าจีนมีราคาต่ำมาก
คือพูดง่ายๆก็คือ ต้นทุน ต้นทุนที่มา ต้นทุนการผลิตหรือว่ากระบวนการที่เขาผลิต
อืม
มันถูกอยู่แล้ว
เออใช่ถูกอยู่แล้ว
อ่า
ต้นทุนจริงๆก็เอาจริงๆถามว่าต้นทุนแรงงานต่ำมากไหมสมัยก่อนต่ำมาก
อืม
สมัยก่อนเลยนะต่ำมากแต่ปัจจุบันในประเทศจีนมันพัฒนาขึ้นเนาะ
อืม
มันเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยมันก็จะต่ำอยู่แหละแต่ว่าต่ำไม่ได้มากนักแต่ว่าเนื่องจากเนี่ยอย่างที่บอกว่าเข้าไปอยู่ในนิคมเดียวกันอยู่ในนิคมเลยก็ไม่ต้องเสียค่าเดินทาง นะครับมีระบบการขนส่งมีการประสานงานระบบค่าขนส่งก็ถูกอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า จีนเนี่ยยังกำหนดว่าให้ตำบลหนึ่งเหมือนกับหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ก็คือหนึ่งตำบลผลิตอย่างเดียวเลย อย่างเช่น ยกตัวอย่างตำบลยื่อเหอในซีอาน
อืม
ตำบลยื่อเหอในซีอานในผลิตอย่างเดียวเลยคือวิกผม วิกผมนะครับผลิตวิกผมอย่างเดียวเลย
อืม
วิกผมอย่างเดียว นะตั้งแต่ราคาถูกมากจนถึงเกรดพรีเมียม ราคาวิกผมเนี่ยเกรดพรีเมียมนี่เป็นแสน นะอย่างเช่นพวกที่ใส่ตอนพวกผู้พิพากษา หรือพวกทนายความของฝรั่งที่จะต้องมีวิกผม
ที่เราเห็น
ต้องใส่วิกผม
ที่เราเห็นอา
อันนั้นเป็นแสนนะครับ จะเห็นว่าแล้วก็รัฐบาลก็จะสนับสนุนให้ สิทธิประโยชน์ทางภาษีกับตำบลนี้นะครับ รวมถึงสนับสนุนคลังสินค้า สนับสนุนค่าขนส่งหรือ subsidy ทุกอย่าง รวมถึงซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการทำระบบโลจิสติกด้วย ก็ให้ใช้ได้ฟรีๆนะเห็นไหมทั้งระบบสิทธิประโยชน์ทางภาษีก็ให้
อืม อื ม
นะเรื่องคลังสินค้าก็มีให้ค่าขนส่งก็ subsidy นะครับ ทั้งหมดนี้แหละเลยทำให้สินค้าจีนเนี่ยมันถูกนะครับ
อืม
อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สอง ภาษีที่ขายของต่ำในประเทศไทยที่มันขายต่ำเนี่ย มันมีเรื่องของการยกเว้นภาษี มันจะมีประเทศไทยเนี่ยจะมีนโยบาย Free Trade Zone Free Trade Zone หรือ Free Zone นะครับ หมายความว่าสมมุติว่าผมไปสั่งสินสมมุติว่าพ่อค้าจีนเนี่ย สั่งซื้อ สั่งทิชชู่มา สมมติว่าสั่งทิชชู่มา3 ล้าน แล้วเข้ามาในประเทศไทย ก็เอามาวางไว้ที่ Free Trade Zone ก่อน ไอ้ Free Trade Zone เนี่ย เขาให้สิทธิประโยชน์ภาษีว่าปลอดภาษีนำเข้า ไม่ต้องเสียอากรนำเข้า นะครับ ก็ของจากจีนก็เข้ามาไทยโดยไม่เสียภาษี สิทธิภาษีมูลค่าเพิ่มก็ไม่ต้องเสีย ก็มาไว้ใน Free Trade Zone
อืม
อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ Free Trade Zone นี่ไม่เสียเลยเลยเข้ามา ต่อไปที่สองถ้าสินค้าออกจาก Free Trade Zone เนี่ยไปขายให้คนไทยเนี่ย ถ้ามีมูลค่าต่ำกว่า 1,500 บาท ถ้ามูลค่าต่ำกว่า 1,500 บาท ก็ไม่เสียภาษีอะไรเลยนะง่ายๆไม่เสียภาษีอะไรเลยเช่นกัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยสั่งของ 1,000 บาท นะสั่งทิชชู่ 1,000 บาท ก็เอามาจากไอ้ free zone ที่วางไว้แล้วเนี่ยที่ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละนะเพราะฉะนั้นของที่ส่งให้กับผู้บริโภคไทยเนี่ยก็ไม่ต้องรอนานไม่ต้องมาไม่ได้มาจากจีนเลย ไม่ต้องรอ 10 วัน 20 วันเหมือนสมัยก่อน รอ 2-3 วันก็ได้แล้ว มันก็สินค้าไทยแหละว่ามันอยู่ใน free zone แถมไม่ต้องเสียภาษีอะไรเลย อันนี้คือประโยชน์ทางภาษีที่คนจีนเขาได้รับ
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับพ่อค้าไทย พ่อค้าไทยนี่เสียภาษี เสียภาษีตั้งแต่ต้นแหละ เสียภาษีนำถ้าเรานำเข้าจากจีนก็ต้องเสียภาษี ใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาไปขายเราก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับ
อืม
เสียภาษีทุกขั้นตอนพ่อค้าไทย เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบแล้วเนี่ยตั้งแต่หนึ่งสินค้าจีนมีราคาต่ำมากก็อะไรที่ผมอธิบายไป รวมถึงการเสียภาษีที่เสียภาษีแทบจะไม่เสีย ถ้าของขายต่ำกว่า 1,500 เนี่ย เพราะฉะนั้น ก็เลยทำให้ต้นทุนสินค้าจีนเนี่ยมันต่ำกว่าสินค้าไทยเยอะเลยครับ
อื มอ่ะมันผมสรุปคร่าวๆในเมื่อกี้ที่พูดมานะที่ทางอาจารย์ได้ในเรียนมาว่า เอ๊ะ สินค้าผมเห็นประเด็นหนึ่งเรื่องของที่เขาไปอยู่รวมกันไปผลิตอันนี้ก็เป็นตำบลใช่ไหมเป็นโอทอป
เป็นตำบล
ซึ่งเราจะเคยเห็นภาพนี้เมื่อหลายปีที่แล้ว
ใช่
จริงๆไม่ใช่ภาพนี้เมื่อหลายปีที่แล้วหรอกมันเป็นธรรมชาติของการผลิตสินค้าในจีนแล้ว
ครับ
เหมือนที่ไหนผลิตเป็นดงสินค้านี้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ผลิตอย่างเดียว
อาจจะเห็น ผมว่า case study แรกที่อาจารย์น่าจะจำได้ เขาเรียกว่าอะไรจักรยานที่เราเป็น sharing ที่จักรยาน
Sharing economy
sharing economy
อ่า
มันก็จะมีคนทำข่าวนะว่าหมู่บ้านนั้นเนี่ย ทำจักรยานขาย
ทำจักรยานอย่างเดียว
ทำจักรยานอย่างเดียวเลยทั้งตำบลเลยทั้งอำเภอเลยก็ว่าได้
เออเออ ครับ
พอตอนนั้นมันขึ้นมันก็ผลิต ขึ้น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 พอมันนี้มันก็ stuck มันก็ติดปัญหามันก็มีประเด็น
เออ
ปัญหาเข้ามาอันนั้นแต่ลักษณะเดี๋ยวเราจะเห็นลักษณะเดียวกันว่าถ้าใครสนใจไปหาสินค้าในจีนอันนี้ผมมองไกลๆนะครับอาจารย์อาจจะหลุดเรื่องนี้นิดหนึ่ง
เออเออเออ
อ่ะ ก็แสดงว่าไปที่หนึ่งเราจะเจอ หลายผู้ผลิตเลย
เออคือเพราะวิกผมเนี่ยโอเคยื้อเหอที่ซีอานเนี่ยเขาสนับสนุนให้ผลิตวิกผม
อ่า อ่า
ก็ไม่ได้แปลว่าที่อื่นห้ามผลิตวิกผม
อ่า
แต่ว่าที่อื่นที่ผลิตวิกผมจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ภาษี
อ๋อ
จะไม่ได้รับช่วยเหลือจากรัฐบาลรัฐบาลจะช่วยเฉพาะยื้อเหอเท่านั้น
อืมอ่า
ที่อื่นก็ผลิตได้แต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไร
อ่า อาจจะมีอัตราต่อรองหรือว่ามีสินค้าให้เลือกไม่เยอะเท่า
เออไม่เท่าไม่เท่าก็เขาสนับสนุนเต็มที่
ที่นี่ก็ได้ ก็เป็นไปได้อันนี้น่าสนใจประเด็นนี้ผมที่ผมฟังมาสองเรื่องของภาษี
เออ เออ ครับ
เรื่องของ free zone ที่เราพูดกันมาตลอดหรือว่ารัฐบาลหรือว่าทั้งไทยและจีนร่วมกันมาตลอดนะก็จะเห็นว่า เรื่องของคลังสินค้าที่ตั้งอยู่ตาม พื้นที่ชายแดนหรือว่า ไปในโซนที่กำหนด ก็จริงๆก็ เห็นว่าเรามีเขาเรียกว่าอะไรข้อได้เปรียบเสียเปรียบก
อืม
ันในเรื่องภาษีอยู่พอสมควร
อืมอืม
นะครับ
ที่ยกตัวอย่างไป
แล้ว ครับที่ยกตัวอย่างไปอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ในเรื่องของเนี่ยกระบวนการขาย
กระบวนการขายก็มีปัญหาก็คือ อย่างนี้คือสมัยก่อนเนี่ยเราเวลาเขาขายของเนี่ยทางอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันจะเรียกว่า B2C B2 B2B กับ B2C ใช่ไหม B2B B2C เอาง่ายๆก่อนเอาง่ายๆเลยถ้าเป็นสมัยก่อนขายของเนี่ยเรามีโรงงาน ผลิตสินค้า พอโรงงานผลิตสินค้าเนี่ยมันก็จะต้องขายของให้กับหยี่ปั๊วคือ wholesaler หยี่ปั๊วก่อน
อืม
ยี่ปัวเป็นพ่อค้าส่งรายใหญ่ง่ายๆพ่อค้าส่งรายใหญ่ พ่อค้าส่งรายใหญ่ก็เอาให้ ต่อไปเรียกว่าซาปัว ซาปัวก็คือพ่อค้าส่งรายย่อย จากพ่อค้าส่งรายย่อยก็ให้กับพวกพ่อค้าปลีก พวก retailer นะครับจากนั้นจากพ่อค้าปลีกค่อยส่งให้กับผู้บริโภค จะมีอยู่4ขั้นตอนเอาอีกครั้งหนึ่งโรงงานให้ยี่ปัวยี่ปัวให้ซาปัวซาปัวให้ retailer แล้ว retailer ส่งให้กับผู้บริโภคอันนี้คือแบบเดิม นะครับแต่เมื่อมีการอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี่ยถ้าอย่างของจีนเนี่ยของจีนนั่นแหละมีเดี๋ยวนี้จีนมี Marketplace ในประเทศไทยก็คือซื้อ Lazada ไปแล้ว
อืม
Lazada เนี่ยเป็นของจีนของ Alibaba นะ Lazada เป็นของ Alibaba ไม่นั่นก็หมายความว่าตอนนี้พ่อค้า ต้องก่อนบอกก่อนว่า Alibaba ที่จีนเนี่ยมีพ่อค้าเป็นล้านๆราย มีพ่อค้าจีน
อืม
ในจดทะเบียนใน Alibaba เนี่ยเป็นล้านๆรายแล้วเขาก็ต้องรักการระบายสินค้าเนี่ยมาต่างประเทศด้วย นะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาใช้ช่องทางที่เขาซื้อ Lazada เนี่ยเป็นช่องทางผ่านสินค้าจีนมา Lazada นะเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็คือเขาเป็นผู้ผลิต เป็นผู้ผลิต แล้วก็เราสมมติว่าผมซื้อแว่นเขา ผมก็เป็นผู้บริโภค
อา
ใช่ไหมก็เป็นการส่งตรงระหว่างผู้ผลิตให้กับผู้บริโภคโดยตรง ตัดยีปัวซาปัว retailer ออกหมดเลย
อ๋อ
อีกครั้งหนึ่งนะแต่ก่อนมันมียีปัวซาปัวเยอะแยะไปหมด
อา
แต่ตอนนี้ตัดออกหมดเลยเหลือผู้ผลิตส่งตรงสินค้าให้กับผู้บริโภคเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ต้นราคาสินค้า ถ้ามันมีหลายขั้นตอนราคาจะเป็นยังไงครับ
มันก็บวกไปเรื่อยๆ
บวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยสมมติว่า100
บวกยี่ปั๊วซาปั๊วเช็ก อา
บาทสินค้าตั้งแต่ผลิตเนี่ย100 บาท
ครับ
พอมาถึงผู้บริโภคอาจจะ200ไอ้อีก100 บาทนี่จากอีปัวซาปัว retailer เนี่ยแหละ
อา
อันนี้ก็คือแบบเดียวแต่ถ้าแปลมาจากผู้ผลิต100 บาทเท่ากัน ส่งตรงให้ผู้บริโภคอาจจะแค่120
อา
อันนี้คืออีกเหตุผลหนึ่งนอกจากสินค้ามันถูกแล้ว การที่ไม่มียี่ปัวซาปัวเนี่ยก็ทำให้สินค้ามันถูกลงเข้าไปอีก
อืม
อันนี้คือต่อจากข้อที่แล้วว่าทำไมสินค้าจีนถึงถูก เพราะว่าขายผ่าน Lazada แล้วมาจากผู้ผลิตโดยตรงส่งตรงให้กับผู้บริโภคตัดยี่ปัวซาปัว retailer ออก
อืม
ก็เลยถูกเลย นี่คือผลจากอีคอมเมิร์ซ
อืม